M อะไรน่ากลัวที่สุด จะบอกว่าเป็น เอ็ม โฟร์ เอ็ม สิบหก เอ็ม สิบสี่ หรือ เอ็ม เค ทู ก็ตาม แต่ M ที่น่ากลัวที่สุดคือ M เก้าสิบหก เพราะอะไรนะหรอ เพราะมันมีอัตราการยิงแค่ สี่ร้อย นัดต่อนาที และเป็นโหมดการยิงแบบ สาม นัดเท่านั้น การควบคุมในแนวตั้ง ห้าสิบเก้า การควบคุมในแนวนอน สามสิบห้า การระยะศาสตร์ ห้าสิบ เออ กลางเชียว ความแม่นยำ ห้าสิบห้า กลางเหมือนกันแหละ ความนิ่งเมื่อไม่เล็งยิง หกสิบ เอามาทำไม ระยะหวังผล เจ็ดสิบแปด ก็ไม่ได้ไกลนี่นา มึงเป็นคาบายไม่ใช่เหรอ แต่ช่างมัน สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของปืนนี้ก็คือ มันแต่งได้แค่ scope magazine หรือว่าคุณจะใช้ M เก้าหก ในการใส่แม็กร้อยไปยิงชาวบ้านหรอล่ะ จะใช้ปืนนี้ในแม็กร้อย แล้วก็ใส่กระสุนดีๆไปแล้วก็ สมมติขอให้คุณโชคดีล่ะ ขอให้ยิงเซตใหญ่ตายนะ แต่อย่าใช้เลย เซตที่ผมจะใช้ก็คือเซตสาม แล้วก็ M เก้าหก ติด scope บึ้มๆ แล้วก็แม็กหกสิบ กับกระสุนสาม ผมฝันมานานแล้วว่าจะเอาปืนเชี่ยนี่ยิงเซตใหญ่ตายได้สักวัน ดูกันว่าความฝันของผมจะเป็นจริงไหม Let's go
ตับบอลไอ้ที่
กูจะหนีขึ้นไปนะ ตรง ตายไหมตายไหม
ตายตายตาย
เอ้ามันโดนบอทยิงตายเหรอ โอ้ยยังควายเลยแต่คนที่โดนกูกูยิงไปนี่มันจะรู้สึกไงวะเอ้ยใครมา
Hello.
เอ้ยคนเดียว เอ้าไอ้เหี้ยมาโดน M เก้าหกยิงตาย <laughs> หงายเงือบเลย Hello motherfucker เอาระเบิดเนตปะล่ะเช็ค
หนูที่จะมีชัวร์เลย
หลังมึงอะมีอะ safe ใช่ใช่อยู่หลัง safe หลัง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เดี๋ยวมันมันถือลูกซองไปชาร์จมึงแล้ว
อุ้ยเอ้าตายหนึ่งตายหนึ่งเอาที่นี่เนี่ย
เออ
สวย
ไอ้เหี้ย
ตัวบนตัวบนปืนอะไรไม่รู้อ่ะนี่นี่อยู่อยู่หลังอยู่หลังอยู่อยู่หลัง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 มันตีนี่อยู่
ไอ้เหี้ย เมื่อกี้อะไรกันวะ ยิงก็ไม่โดน ไอ้เหี้ยกูไอ้สัตว์กูก็ยิงไม่โดน แม่งก็ยิงไม่โดน
ที่อะไรวะ
<laughs> อะไรเนี่ย เอ้ยมีคนเปิดถังไว้แล้วเดียว เดี๋ยวมีคนเปิดถัง แกะรอยเร็ว อยู่ไหนอะไม่มี
คนนี้ตาย
นั่นนั่นนั่นวิ่งลงไปข้างล่างแล้ว วิ่งลงไปข้างล่างแล้ว ตัวเปล่า ตัวเปล่า อยู่เนินขาวหน้าเราเนี่ย เนินขาวหน้าเนี่ย บอดบอดบอดตัวนั้นบอด
อ๋อ ขอตก
อ๋อเจอแล้วหิน มีหลายตัวไม่ได้มีแค่สองตัวขาหักขาหักหนึ่ง ขาหักขาหัก น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง เป็นไงล่ะมึง โดน M เก้าหก ยิงตายเป็นไงล่ะไอ้ห่าระลึกชาติซะไอ้เหี้ย จงระลึกชาติตนเองซะ โอ้ยมันวิ่งไม่รู้แล้วเดียวมันวิ่งไม่รู้แล้ว โอ้ยมันวิ่งไปนู่นแล้วอ่ะมันเข้าไปแล้วอ่ะตัวตัวหัวแตงโมอ่ะแต่มันสี่คนละชุดกันอ่ะ มีอีกตัวมั้ง เข้า ฮะ
ตายไม่รู้ตายแล้ว
ไกลๆไหน
ตรงนี้ตรงนี้ประตูแตก
หมวก
Hello.
หมวกแตงโมนะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันอยู่ข้างหลังป้ายนี่ว่ามันไม่ได้วิ่งไปนู่น ไว้ตายตา ไอ้เหี้ยคนละตัวกันนี่ว่าคนละฝูงกันเลย
นี่นี่ก็ ขนนี่หว่านี่ไงหมดแต่โมเสร็จแล้ว
เออหมวกแตงโมชุดเทาๆอ่ะตัวผู้หญิง
แน่นอนใช่ใช่ใช่ ไม่
เอ้ยเดี๋ยวคนเข้ามา คนคนคน ข้างหน้าตรงกล่องข้างหน้า เอ้ยเหี้ยหมวกสี่กูยิงไม่เข้า
ระวังระวัง
อ้ามันมันอยู่ข้างหน้ามันกำลังวิ่งชาร์จกู
พี่อยู่ข้างล่างมึงกูได้อยู่เดี๋ยวกูดันให้
เออเดี๋ยวกูดักอยู่ อืมอืมกูยิงหมวกไม่เข้าหรอแต่เพื่อนกูยิงเข้า
มีตัวนึง
นั่นบอทปะ
ไม่รู้
มันจะมีบอทอยู่ข้างนอกตัวนึง
บอดบอดบอด
บอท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 
ใส่แค่สะโพกธรรมดาไม่พอเลยสามจุดห้า
ไอ้ปืนเฮียเนี่ย เฮ้ยเด็กเด็กกูไปใส่ scope ธรรมดามา red dot ก็ได้
ตัดนั้นมันก็ไม่ นั่นไม่เป็น ลูกหมด
อ่ากูตาย
อ่า เก็บหมด
เก็บหมดเลยแล้วมันใช้ปืนอะไรวะทำไมมันยิงมือเข้าด้วย เกาะเกาะสาบเอ้ามันไปเอาปืนนี้มาจากไหนเนี่ยหรือมันเกิดมาพร้อมปืนนี้วะ
หมด ลูกดีพีอะไรอ่ะ
พ่อมึงมึงเอามาจากไหนเนี่ย เฮ้ยมันเกิดด้วยปืนนี้ได้ด้วยหรอกูไม่เคยเจอนะ M เก้าหก ถามว่าดีไหมนั่นเหรอ
เดี๋ยวทิ้งเลยซะไอ้เหี้ย
นี่แหละ <laughs> เออนั่นแหละอย่างที่เดียวพูดแหละโยนทิ้งซะไอ้เหี้ยมีตังค์เล่นปืนอื่นดีกว่ามันมีปืนที่ถูกกว่านี้ด้วยมั้งเนี่ย แต่ที่เห็นมาก็
เอ็มร้อยห้าสิบ
อืมเอ็มร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวมีที่ไหนอะไรไอ้เหี้ย
โมเล็กไง
<laughs> อ๋อ โอ้เล็กคือ เอ็ม ร้อยห้าสิบไอ้เหี้ยโม่ใหญ่คือ เอ็ม สามร้อย ทำไว้นะ
ลืม
เอ็ม เก้าสิบหกอะมีมีแค่ผู้แฝงเล่นก็พอละ มึงอย่าไปเล่นเลย
ผู้แฝงมันยังไม่อยากเล่นเลยอ่ะ
จอกสัตว์ เออผู้แฝงยังไม่อยากเล่นเลยกูกดมากูก็ทิ้งอะดิเหี้ยถ้ากูเจอปืน เอ็ม พี สี่ ศูนย์หรือว่าปืนอื่นที่ดีกว่า กูยอมเล่นลูกซองอะไอ้
กูเป็นตัวแฝงมันยังไม่อยากเล่นเลยแบบ
เออถ้าใครโดนตัวแฝงยิงด้วยปืนเนี่ยมึงถือว่ามึงอนาถมากเลยไอ้เหี้ย <laughs> กูก็อนาถเมื่อกี้
เหมือนมัน
ไอ้เหี้ย พอพอเหี้ยปืนกากไอ้สัตว์โยนทิ้งไปซะเหี้ย